เมื่อคุณแพตตี้โปรโมทความโสด
หรือว่าคุณจะเริ่มใหม่ข้างล่างอะ
ไม่ลืมไม่ลืมเราจะไปอีกไงคุณอย่าทำตัวโง่เนี่ยหรอก
<laughs>
<laughs>
คุณก็อย่าทำตัวโง่ดิ
คุณเนี่ยมันโง่โง่เกินเยียวยาในสมอง
คุณอย่าเอ่อได้ปะ
ผมถามจริงเลยสมองคุณมันทำมาจากสมองคนหรือมาจากตะกั่วหมา
ผมนี่คุณนี่มันขี้เลื่อยรู้จักวะ ดินพอกหางหมูอะรู้จักไหม
ขอพื้นที่โปรโมทความโสดหน่อยนะคะ
จะพูดมากเลย
เอาลงมา
5 5 5 5 5 5 5 5 5
ลงมา
มันไม่เกี่ยวกับชั่วโมงมันเกี่ยวที่ว่าเราเนี่ยจะต้องกลับไปเริ่มใหม่ไง
ผมท้อนะแบบนั้นนะ
ผมไม่ได้ท้อนะผมไม่ได้ท้อเลยนะผมแค่เบื่อเฉยๆเบื่อนะ
ผมไม่ได้ยอมครับ ไม่ยอมครับ ผมเบื่อเหมือนกันเนี่ยเบื่อทั้งเกมเบื่อทั้งคนเนี่ย
เขาบอกว่าโปรโมทความโสดเขาว่าน่ะขอบคุณที่โปรโมทความโสดให้คุณจัดไปหน่อยนะ คุณบอกเขาว่าคุณน่ะไปโปรโมทไกลๆคุณด่าเขาหน่อย
ก็สมควรแล้วนะ
อืม
ไม่คือแบบเขาที่เขาโสดเนี่ยก็สมควรนะที่แบบโสดเนี่ยก็เป็นแบบนี้ไงถึงไม่มีใครรักไง
นั่นแหละ ก็เป็นแบบนี้ไงก็เป็นแบบนี้ถึงไม่มีใครรักไงเพื่อนผมบอกไง
อันนี้เพื่อนผมไม่พูดนะผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไงก็ไม่เกี่ยวกับผมไงนะ
ของคุณไง
เริ่มใหม่อย่าพูดเยอะ ตลก
คุณจะโปรโมทมันเพื่ออะไร
บอกหลายครั้งว่าจะติดตลกอย่าติดตลก
คุณจะโปรโมทเพื่ออะไร
TikTok มาเล่นแล้วเนี่ยจะ TikTok จะโกงจะมาแสงดาบเลเซอร์อะไรเฮ้ยแน่จริงก็มาแบนเสียหลูไม่ได้กลัวอยู่แล้วอยากโดน7
จะโปรโมทเพื่ออะไร
วันน่ะอยากโดน7วันตึงๆนะหลูอยากโดน7วันตึงๆนะดูไหม TikTok ดูไหมวันนี้ไม่กลัวหรอกเฮ้ย
ไปดูหน้าบ้านอ่ะได้เดินไปหน่อย
วันนี้นักเลงนะเฮ้ย โดนแบนสิเฮ้ยจะชอบแบนอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ จะรั่วเลยประเด็นคือนั่งตดเฉยๆก็โดนแบนเนี่ยแบนอะไร <laughs> แบนอะไรนักหนาเนี่ยโอ้
เดี๋ยวโดนตามโดนอะไรครับ
<laughs> ขอโทษนะครับ TikTok ผมขอโทษนะครับผมพูดเล่นนะครับผมอะอย่าแบนเขา
ผมขอโทษนะครับ TikTok ตะกี้ก็คือแบบการ warm คอแบบการขายของซื้อขาย
<laughs> อย่าแบนมานะ ใช่ครับผม เมื่อกี้ก็เป็นการซื้อขายนะคือประเด็นคือ
ใน TikTok ไงครับ ผมก็แบบโปรโมทแอปให้ตลอดไง
TikTok ก็ขายคล่อง ซื้อคล่องอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือว่าเป็นสากกระเบือยันเรือรบไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารหรือว่าเนี่ยใช่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็โกงง่ายด้วยครับคือแบบผมสั่งออมสินไปเงี้ยหรือว่าได้อะไรก็ไม่รู้เงี้ย
ใช่ครับผมนะเมื่อวานผมก็เพิ่งสั่งสดๆไปเลยสั่งคอมอย่างเงี้ยก็ส่งตู้เย็นมาให้ผมนะไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่า
<laughs> จะรั่ว
เลิกติดตลกเนี่ยเราขายกำลังก็โปรโมทนะเนี่ยเรากำลังจะโดนแบน7 วัน โอ้
โปรโมทความโสด 5 5 5 5 5
ใช่ครับ TikTok ก็ดีนะครับที่สั่งอะไรมันก็ได้หมดไงครับ
5
โอ้ยคุณจะมาโปรโมทอะไรนักหนาแล้วคุณแพตตี้ ฮะ โดน reset อีกแล้วบูแดงโจ
เอาบุเรโจเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
จะโสดกี่โมงเนี่ย บอกว่าล้านหนึ่งล้านหนึ่งเอาแนวหูบอกไว้คุณแพทต่อย ผมบอกว่าล้านหนึ่ง ค่าโปรโมทนะ
คุณแพ้ต่อยคุณไหม
โสดแบบนี้นะดีแหละ โสดเป็นเพื่อนกันเนี่ย โอ้ไม่ต้องไปมีหรอกแฟนน่ะมีไปเดี๋ยวก็มาร้องไห้งอแงอีกว่าแบบเขานอกใจเขาไม่ทำนู่นทำนี่เขาไม่รักอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ไม่เสียค่าเลี้ยงค่านู่นค่านี่อีกนะอยู่นี่แหละ อยู่ด้วยกันนี่แหละนะ ไม่อยากโสดได้ไงตัวเองทำตัวแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาเอาหรอก บอกว่านั่งดูอยู่เฉยๆทำตัวน่ารักน่ารักเนี่ย